เด็กอินเดียคนเนี้ยเห็นแขนคนลอยน้ำมาตามท่อระบายน้ำเว้ยแล้วก็แจ้งตำรวจ แต่ตำรวจอินเดียคือบ้งมากก็ไม่อยากให้ประชาชนแตกตื่นไม่อยากสืบคดีเลยบอกทุกคนว่าอ๋อมันคือมือลิงอะแล้วก็ยัดเงินให้กับเด็กคนนั้นทำให้ตอนนั้นทุกคนแยกย้ายเรื่องจบที่มันเลวร้ายไปกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะตอนนั้นที่อินเดียเว้ยทุกคนมันมีเด็กหายไปอย่างปริศนาเยอะมากจำนวนเด็กสูญหายคือเยอะโคตรๆแล้วมันก็มีคุณพ่อคนหนึ่งที่ลูกสาวของตัวเองหายก็มาร้องให้ตำรวจในโรงพักเนี่ยช่วยตามหาลูกสาวให้หน่อยตอนนั้นตำรวจทำไงรู้ป่ะมึงคือตำรวจยัดเงินพ่อคนนั้นแล้วบอกว่ากลับไปรอที่บ้านยัดเงินให้เยอะมากแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวลูกสาวก็กลับมาเองเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะตำรวจหลังจากที่ตำรวจยัดเงินคุณพ่อไปเว้ยคุณพ่อก็บอกว่าอ๋อวันหนึ่งคงต้องรอให้ลูกสาวของคุณตำรวจหายไปเนาะคุณตำรวจถึงจะอยากสืบเรื่องนี้ตำรวจคือขึ้นเลยมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงมาพูดอย่างนี้กับลูกฉันได้ยังไงแต่เรื่องพีคมันมีว่าวันหนึ่งมันมีเทศกาลงานอินเดียเว้ยงานเทศกาลเนี้ยอีตำรวจคนนั้นค่ะดันไปทำการแสดงด้วยในงานแล้วลูกสาวของมันก็ไปในงานนั้นด้วยปรากฏว่าลูกสาวของมันเกือบจะโดนผู้